วันนี้นะครับฮกหลงสีชมพูปะทะฮกหลงสีขาวนะครับก่อนอื่นเรามาดูฮกหลงสีชมพูกันก่อนความสวยงามที่อยู่กับเรามาดึกดำบรรพ์นานมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมเลยระหว่างสีขาวกับสีชมพูจะเป็นอย่างไรนะครับด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับเป็นฮกหลงสีขาวนะครับผมไปเจอในตลาดนะครับทางร้านบอกว่าเป็นฮกหลงสีขาวผมก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็แปลกแล้วก็ลองมาเทียบดูก็ เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆเจอกันที่ไหนบ้างลองมาพูดคุยกันนะฮะฮกหลงสีขาวสวยงามจริงๆนะฮะ นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามดูเส้นสายเส้นใบนะฮะถ้าใครมีฮกหลงสีชมพูแล้วคิดว่าน่าจะสนใจฮกหลงสีขาวนะครับเลยใช้คอนเทนต์ว่าฮกหลงสีชมพูปะทะฮกหลงสีขาวจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับความสวยงามใครชอบสีไหนก็เลือกชมเอานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมที่ ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับไปดูราคาต้นไม้กันว่าช่วงนี้เป็นอย่าง
นะครับ เรามาดูไม้กอกันมั่งครับกวนยิมโอ้โห แต่อยากได้ต้นใหญ่ๆนะครับ 4,500 นะครับกอนี้ใหญ่สวยงามมาก นะครับฮกหลงก็มี นะครับ เยอะแยะเลย
ชมได้สอบถามได้นะครับ
7,500 นะครับ อันนี้อะไรครับพี่
ก็ ไอ
หงสุวรรณป่ะ ที่ไหนนะ
เดี๋ยวนะครับ หงสุวรรณ
หงสุวรรณนะอ๋อ โหกอใหญ่มาก 7,500 นี่ครับ ใครอยากได้ต้นไม้เป็นกอนะครับก็มาได้ครับ ที่ตลาดนัดจตุจักร นะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยด้านหน้านี้
หนุมานอมพา
นี่โอ้โห ตับรามเกียรติ์ต้องไม่พลาดเลยนะครับหนุมานอมพระป่าเท่าไหร่ครับกอนี้
ตัวนั้น 7,500
โอ้ใบสวยมากเลยอ่ะ นะครับ เดินมาสะดุดนะครับร้านนี้เพราะว่าฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยครับต้นไม้ นี่กวนอิมนะครับ นี่ หงสุวรรณ ต้นเล็กๆก็มีครับกอละ 1,400
เข้ามาชมได้สอบถามได้ครับ
ชายชนก็มีนะครับที่นี่
ที่จะไปอยู่หัวที่ดิ อยู่ตรงหัว หัวเข้าไปเนี่ย
อันนี้อะไรนะครับสดแบบนี้
ไอ้มิ่งมงคล
โอ้โหมีบางคนมากัดแบบนี้เลยเหรอ
ครับมันแก่แล้วฮะ
โอ้โห ส่วนใหญ่ที่เห็นไม่กัดนะเนี่ยจะเห็นใบแบบนี้ ที่ต้นเล็กๆที่เขาขายกันนะครับใบแบบนี้
ดึงอย่าดึง
นี่ใบแบบนี้นะครับ มิ่งมงคลที่ส่วนใหญ่เราเห็น นี่พอกัดสีพอแก่แล้วอายุเยอะๆสวยมาก สวยมากมิ่งมงคลต้นนี้ นี่ครับ ใบที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นสีนี้ นี่ครับ เห็นสีนี้พอกัดสีแล้วจะเป็นแบบนี้ครับมิ่งมงคล เท่าไหร่ครับต้นนี้มิ่งมงคล
4,500ครับ
4,500นะครับเพื่อนๆนี่ครับมิ่งมงคล นะฮะ ชายชนก็มี นะครับ ชายชนก็มีฮกหลงก็มี ตับรามเกียรติ์อยู่สวยๆนะครับ นี่ครับ ใครมาก็ถ่ายรูปได้นะครับพี่เขาเขียนอยู่นะครับว่าถ่ายรูปได้ที่เห็นอยู่เท่าไหร่ครับพี่ต้นนั้นคืออะไรฮะน่ะ
ละอองทองครับต้นแม่พันธุ์
ละอองทอง
ต้นนี้10,000 บาท
10,000 บาท
เพิ่งผสมเกสร
โอ้โห สวยมาก
2,500
2,500โอ้ นางไหมต้นนี้ 2,500 นะครับ สะดุดตา นี่ครับแทงออกมาแล้ว